เชิญได้เลยนะครับ เอาไป
คือปริ้นมาเสียบ
เสาเนี่ยติดอยู่หน้าวิศวะกับหน้าสถาบันครับ
บนง่าย
บนดินง่ายกว่า
เพราะมันต่อเข็มขึ้นมาทำสะพาน 5,000 ตัน 500,000
ค่าน้ำเสียค่าน้ำเค็มอะไรต่ออะไร
ใช้หมด
ได้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยพอเขาเปิดเวิร์กช็อปแล้วเด็กมาเรียนกันเป็นหมื่นเลยนะสนใจที่จะเข้ามา
Vibration ที่เป็นการสั่นสลาย ซึ่งมันก็ส่งผลกับรางครับในการทำให้รถไฟตกขบวนที่มันเคยมีข่าวใช่ งั้นบริเวณ ก็ทางสจล.เนี่ยก็มี
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการนะคะ
ดิฉันศาสตราจารย์ดร.อุมาศรีบุญเรือง รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขออนุญาตกล่าวถึงที่มาและวัตถุประสงค์ในการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการของทั้งสองสถาบันในครั้งนี้ด้วยค่ะ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้ดำเนินการขึ้น เนื่องจากทั้งสองหน่วยงานตระหนักถึงบทบาท และความสำคัญของการพัฒนาการศึกษา และการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ต่อยอดด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัล จะเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพนำไปสู่ ผลลัพธ์ที่เป็นชิ้นงาน โครงงาน นวัตกรรม
ดิฉันในนามของที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีดร.วิษณุเครืองามเนี่ยซึ่งท่านคุมในเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการอยู่ และท่านได้มอบนโยบาย เรื่อง หลักเรื่องการเรียนการสอน Active Learning เนี่ยนะคะให้กับกระทรวงศึกษาและกระทรวงศึกษาก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้นะคะ มาโดยตลอด ซึ่ง เห็นว่าเป็นเกิดประโยชน์อย่างมากทีเดียวนะคะ ก็ได้ พูดคุยกับทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ จากการที่เรามีการเรียนการสอน Active Learning เนี่ย สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการเราเนี่ยนะคะ ได้ ให้ความร่วมมือมาโดยตลอด และเป็นผู้ที่จะ เริ่มต้นในเรื่องของการที่จะพัฒนาในเรื่องการเรียนการสอนกับที่ปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนนะคะ จาก Passive Learning มาเป็น Active Learning ทีนี้เมื่อปรับเปลี่ยนแล้ว จะเห็นว่าเดิม Passive Learning เนี่ยมันเป็นการเรียนแบบ One way learning นะคะ คือครูเป็นผู้ให้แก่ผู้เรียน เด็กเรียนเด็กท่องจำแต่เด็กไม่ได้มีการที่จะ แสดงออกในเรื่องของการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆ นี่แหละค่ะ ก็เลยนำมาซึ่ง active learning นี่
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารทั้งสองหน่วยงาน ค่ะลำดับต่อไป
ครับ ขอกราบสวัสดีท่านดร.สุมาลีอุทัยเฉลิมนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.สมยศ เกียรติวณิชวิไลนะครับคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สจลนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธงชัยพุทธิทองศิริคณบดีคณะเทคโนโลยีการเกษตรของสจลนะครับ ในวันนี้นะครับถือว่าผมเองนะฮะมีความยินดีและถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับหรือสจลตระหนักถึงบทบาทและคุณูปการของการพัฒนาการศึกษาและการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step พร้อมด้วยเทคโนโลยีดิจิตอล นะครับอันนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่สุดนะต้องขอบคุณท่านคณบดีเป็นอย่างยิ่งนะทุกท่านท่านรองคณบดีผู้ช่วยคณบดีเยอะเลยวันนี้นะก็ภาคภูมิใจที่ท่านที่ปรึกษาผู้ทรงเกียรตินะครับก็ผมก็ภาคภูมิใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสพบกับท่านเพราะว่าเรายังมี โรงเรียนในกลุ่มทั้งสายอาชีวะสายอะไรต่างๆที่จะต้องเข้าไปช่วยเขาด้วย นะครับแต่ว่าต้องไปวางพื้นฐานกันก่อนนะครับเดี๋ยวได้ร่วมมือกันในลงในรายละเอียดวันนี้ผมก็ขอ แสดงความยินดีและกราบขอบพระคุณ ท่านคณบดีเป็นอย่างสูงนะครับในโอกาสลงนามความร่วมมือวันนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอ
ผม ในนามคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์และก็ตัวแทนของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการลงนามความร่วมมือข้อตกลงทางวิชาการระหว่างสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับและก็สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวในครั้งนี้นะครับซึ่งปัจจุบันท่านคงทราบดีว่าทางสจลเองนะครับและก็คณะวิศวกรรมศาสตร์เองนะครับก็เป็นสถานที่ที่ผลิตนักนวัตกรนะครับแล้วก็สร้างเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์ประเทศนะครับในทุกเรื่อง โดยเน้นไปทางด้านเทคโนโลยีและก็อุตสาหกรรมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในหลายปีที่ผ่านมานะครับเราก็พบว่านักนวัตกรเนี่ยอาจจะวัดด้วยวิธีการกระบวนการแบบเดิมๆไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ากระบวนการแบบเดิมที่เราพยายามสอบหรือว่าพยายามแข่งกันในหลายๆเรื่องเนี่ยไม่ใช่กระบวนการวัดนักคิดนะครับแล้วเราก็พบว่าหลายครั้งมากที่เราใช้กระบวนการอื่นนะครับในการสร้างนวัตกรแล้วรับเข้ามาเป็นนักศึกษาเราเนี่ยเรากลับได้นักนวัตกรหรือนักศึกษาชั้นยอดนะครับที่สามารถสร้าง อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ ดังที่ท่านอาจจะเคยได้ยินว่าสจล.ผลิตเครื่องหลาย ๆ เครื่องเข้าไปช่วยสถานการณ์ที่ วิกฤตของประเทศในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงโควิดนะครับ หรือเป็นตอนช่วงที่เราเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ซึ่งเหล่านั้นเองนะครับไม่ได้มาจากกระบวนการนะครับง่ายๆของการคิดเรื่องข้อสอบหรือว่าการทำคะแนนนะครับ แต่มันเป็นการกระบวนการคิดในการสร้างนักนวัตกร นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ก็ได้เข้าร่วมงานกับของพว.นะครับ และของหลาย ๆ ที่นะครับ แล้วก็พบว่านะครับเราเห็นว่านะครับกิจกรรมหลายเรื่องที่สร้างกระบวนการคิดเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ นอกจากการที่ มีคะแนนหรือว่ามีผลการเรียนที่ชั้นดีนะครับ สิ่งอื่น ๆ เหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ในอนาคตอันใกล้กระบวนการของการรับคนหรือรับนักศึกษาของสจล.และคณะวิศวกรรมศาสตร์เองนะครับ ก็ต้องปรับกระบวนการคิดเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องหนึ่งใน MOU ที่เราจะพูดคุยกันต่อไปนะครับ ทางสจล.นะครับก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าอนาคตอันใกล้นะครับ ด้วยความร่วมมือจาก MOU นี้นะครับ จะทำให้เกิดกิจกรรมพัฒนานะครับ แล้วก็ออกแบบการจัดการเรียนแบบ Active Learning ซึ่งด้วยกระบวนการคิดชั้นสูงเชิงระบบแบบ G-Pass 5 Step นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เข้าไปทำให้หลักสูตรการเรียนการสอนนะครับ คุณภาพของทั้งครู อาจารย์ นักเรียน นักศึกษานะครับ บุคลากรต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากที่จะเป็น Input ให้กับสจล.เนี่ยถูกดำเนินการปรับปรุงไปนะครับ และทำให้สิ่งที่เรา ได้ร่วมกันก็คือการสร้างนักนวัตกร นักเทคโนโลยี หรือแม้แต่บุคลากรที่จะตอบโจทย์ประเทศ ไปแก้ปัญหาของประเทศในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภายใต้ความร่วมมือ MOU นี้นะครับ จะก่อให้เกิดความสำเร็จและเป็นประโยชน์ต่อบุคลากรของชาติ และเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิดการพลิกโฉมประเทศ ในลำดับต่อไปนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทางพว.และก็ทุกๆท่านที่ทำให้เกิดวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรสมยศเกียรติวณิชวิไลเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะและเรียนเชิญสักขีพยานของทั้งสองหน่วยงานร่วมลงนามใน สัญญา MOU ค่ะ ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติในการลงนามความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ด้วยค่ะและก่อนที่จะถ่ายภาพนะคะในโอกาสนี้นะคะท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับ กิจกรรมในครั้งนี้ในการลงนามความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานที่เกิดขึ้น ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะฮะว่าการจะพัฒนาคุณภาพวิชาการที่เกิดขึ้น ในโลกที่มีความผันผวนที่เกิดขึ้นหรือเรียกว่า VUCA World เนี่ย ลำพังแต่ฝ่ายเดียวคงทำไม่ได้ วันนี้ก็เป็น เรียกว่า โอกาสดีที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญถึงการพัฒนา คุณภาพวิชาการนะครับ ก็ขอชื่นชมคณะผู้จัดนะครับ รวมถึงท่านดร.สุมาลีนะครับ ที่ได้ผลักดันกิจกรรมนี้ให้เกิดขึ้น คุณภาพมาจากไหนก็จากองค์ความรู้ที่เกิดขึ้น องค์ความรู้ก็คือจากผู้ทรงคุณวุฒิจากผู้มีความรู้ทางวิชาการต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาอาศัยความร่วมมือ อาจารย์สุมาลีบอกกับผมอยู่เสมอว่า การทำการใดจะสำเร็จต้องอาศัยความร่วมมือ วันนี้เห็นตัวอย่างของที่สิ่งที่อาจารย์พูดอยู่แล้วก็คือ ทุกหน่วยงานมาร่วมมือกันจับมือกัน แล้วก็มองไปข้างหน้าคือผลสำเร็จของงานที่เกิดขึ้น ขอชื่นชมและแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์
ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านไพศาล โรจน์สราญรมย์ ค่ะในเซตที่ 1 เราเชิญผู้บริหารทุกท่านอยู่ก่อนนะคะค่ะในเซตที่ 2 ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารและบุคลากรนะคะ
กล้องนี้ก่อนนะครับ ครับหนึ่งสองสามครับ อีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามครับ
ครับในขณะนี้ก็ได้ ร่วมมือวางแผนนะฮะวางแนวคิดต่างๆ แล้วก็ จะลงพื้นที่นะฮะเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับโรงเรียน เพื่อสร้างโอกาสเหล่านี้ให้กับผู้เรียนนะต่อไปนะเป็นการเตรียมการถ้าเผื่อโรงเรียนได้มีการพัฒนาตั้งแต่ต้นนะอย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยก็จะเป็นโอกาสให้เด็กมีการพัฒนาต่อยอดนะจนมาสู่ที่สจลครับขอบคุณครับ
ในส่วนของสจลเองนะครับก็จะเริ่มมีกระบวนการหารือกันในเรื่องกระบวนการรับเข้านักศึกษาเช่นเดียวกันนะครับเมื่อกระบวนการเหล่านี้ชัดเจนขึ้นนะครับเราอาจจะมีการรับนักศึกษาที่มีกระบวนการคิดมากขึ้นแล้วก็มีการรับนักศึกษาที่เป็นนักนวัตกรใกล้เคียงมากขึ้นนะครับรวมไปถึงกระบวนการที่เราจะเข้าไปร่วมกันนะครับในการ ทำให้เทคโนโลยีดิจิตอลนะครับหรือทางเทคโนโลยีที่ทางสจลถนัดเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการจ ของทางพวมากขึ้น ก็จะเป็นการสร้างคนที่ให้ตรงกับเทคโนโลยีที่เราต้องการได้อย่างดีมากขึ้นครับ นักเรียนเนี่ยได้แน่นอนคือกระบวนการคิดพร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ เขาจะมีพลังเทคโนโลยีมันเหมือน tool มันเหมือนเครื่องมือ มันไม่ใช่กระบวนการคิดนะครับ มันคือเครื่องมือ แต่เครื่องมือเหล่านี้มันพร้อมที่จะไปต่อยอดได้ดีอย่างไรเนี่ยอยู่ที่กระบวนการคิดนะครับ ไม่มีทางเลยที่เทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ จะไปทำให้เรากลายเป็นนักนวัตกรได้ เพราะว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวก็คือเครื่องมืออันหนึ่งครับ มันไม่มีความคิดอยู่ในนั้น แต่ความคิดนี่แหละจะทำให้เทคโนโลยีนี้มีความเป็นนวัตกรรมนะครับ ความร่วมมือนี้ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งครูนักเรียนและประเทศน่าจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งครับ